ครับท่านผู้ชมก็ มาดูในส่วนของแนวโน้มฝนนะครับ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้นะครับว่าปริมาณฝน ในช่วงระหว่าง วันที่ สิบสี่ นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะว่ามีแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับก็ดูแนวโน้มลักษณะฝนนะครับ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยใช้ข้อมูลจาก ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปนะครับก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้รวบรวมข้อมูลไว้นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาชมนะว่าแนวโน้มฝนจะเป็นยังไงนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้วางแผนนะครับในการเตรียมเพาะปลูกหรือว่า เตรียมกิจกรรมที่ต้องใช้ในส่วนของน้ำฝนกันนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปนะวันที่ สิบสี่ นะครับก็เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์นี้ฝนจะลดลงน้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับหมายความว่าจะมีฝนน้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้ว เนื่องจากว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยตอนนี้ก็คือได้เลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับก็ได้เลื่อนออกจากประเทศไทยไปแล้วแต่ในขณะเดียวกันลมตะวันตกเฉียงใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็ยังมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่ก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องได้อีกนะครับ ก็ดูลักษณะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือปริมาณฝนสะสมนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเริ่มที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ วันที่ สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไปก็คือพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า ไม่ใช่พรุ่งนี้ครับวันนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันนี้เนี่ยวัน พุธที่ สิบสี่ เนี่ยก็จะเห็นว่า ฝนเริ่มลดลงในหลายพื้นที่นะครับแถวภาคใต้นี่ฝนจะน้อยลงแล้วเมื่อเทียบกับวันอื่นนะครับแล้วก็ หลักๆในส่วนของภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีแนวโน้มที่จะฝนเยอะอยู่นะครับก็คือสีเหลืองออกเข้มนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของภาคเหนือด้านที่รับมรสุมนะครับก็คือด้านตะวันตกก็ยังมีฝนเยอะอยู่ ในขณะเดียวกันในส่วนของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้าน ตอนบนนะครับแล้วก็ด้านตะวันออกก็ยังมีฝนอยู่รวมทั้งภาคตะวันออกด้วยนะครับนี่คือวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ พอวันที่ สิบห้า นะครับพอวันที่ สิบห้าท่านผู้ชมดูข้อมูลวันที่ สิบห้า นะครับ พอวันที่ สิบห้า ก็จะเห็นว่านี่นะครับ ปริมาณฝนก็ยังมี แนวโน้มเยอะอยู่นะครับก็คือในช่วง นี่นะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับ ด้านตะวันตกนะครับที่รับลมก็ยังมีมีปริมาณในส่วนของ ฝนสะสมเยอะอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของภาค อีสานตอนบนนะครับยังมีฝนนะครับแล้วก็รวมทั้งภาคที่หนักก็จะเป็นในส่วนของตะวันออกนะครับรวมทั้งกรุงเทพและมหานครนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็ มีฝนนะครับในช่วงวันที่สิบห้านะครับ พอเป็นวันที่สิบหกฝนจะเริ่มมากกว่าวันที่สิบห้านะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่ม พัดเอาฝนเข้ามากระจายตัวมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ ภาพรวมก็คือมีแนวโน้มเกิดฝนเยอะนะครับ แล้วก็ลักษณะฝนก็ ค่อนข้างจะกระจายตัวได้ดีนะครับวันที่สิบหกนะครับเมื่อเทียบกับ สิบห้านี่นะครับสิบห้านี่จะกระจายอยู่แถวด้านตะวัน ตกนะครับด้านตะวันตกแล้วก็ในส่วนของภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ส่วนพอวันที่สิบหกมิถุนาเนี่ยก็กระจายตัวมากขึ้นนะครับ วันศุกร์ที่สิบหกจะเห็นว่านี่นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มที่จะเอาเนี่ยนะครับซ้ายมือเนี่ย เริ่มมีสัญญาณจะเกิดฝนเยอะขึ้นนะครับในมหาสมุทรมีกลุ่มฝนตกเยอะ แล้วก็พัดเอามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยกระจายตัวมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกนะครับน่าจะฝนตกเยอะนะครับแล้วก็ภาคใต้ตรงนี้ก็เริ่มที่จะมีฝนแล้วนะครับในวันที่สิบหก แล้วก็ภาคกลาง แล้วก็ในส่วนของภาคอีสานตอนบนนะครับตรงนี้นะครับค่อนข้างจะหนักพอสมควรในช่วงวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับปริมาณฝนนะครับภาคใต้ทางด้านฝั่งอันดามันก็มีแนวโน้มที่จะมีฝนมากขึ้นนะครับ พอวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบเจ็ดลักษณะฝนก็ยังกระจายตัวอยู่โซนเดิมนะครับทางด้านนี้นะครับด้านตะวันตกของประเทศนี่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนมากรวมทั้งภาคกลางบางส่วนตรงนี้แล้วก็กรุงเทพมหานครรวมทั้งภาคตะวันออกข้างล่างนี่นะครับฝนจะเยอะนะครับภาคตะวันออกนี่ฝนตกหนักมากขึ้นนะครับ แล้วก็จุดเดิมนะครับอีสานตอนบนนะครับลิงก์มาจนถึงด้านล่างนะครับก็คือด้าน ตะวันออกของภาคอีสานเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนเยอะนะครับ ฝนจะกระจายตัวอยู่ยังจุดเดิมๆนะเพราะฉะนั้นจุดที่แรงก็แรงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าในบางส่วนเนี่ยจะเห็นว่า ไม่ค่อยมีฝนก็ไม่มีจริงนะครับจุดที่มีก็มีอยู่ตลอดนะครับนี่คือวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับเป็นข้อมูล ปริมาณฝนสะสมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็คาดการณ์โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะครับใช้ฐานข้อมูลของ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็พอวันที่สิบแปดฝนเริ่มที่จะซาลงอีกแล้วนะครับก็คือจะจะจะน้อยลง จะเริ่มน้อยลงนะภาคใต้ก็น้อยลงแล้วก็ ภาคอื่นก็ยังกระจายตัวน้อยลงนะครับแต่ที่ยังเยอะอยู่ก็คืออีสานตอนบนนะครับโซนนี้นะครับน่าจะได้รับฝนดีนะครับโซน หนองคายอุดรธานีบึงกาฬนครพนมสกลนครโซนนี้นะครับ สี่ห้า จังหวัดเนี่ย เป็นกลุ่มจังหวัดที่ได้รับฝนเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของ ภาคเหนือก็ด้านตะวันตกนี่นะครับแถวตากนะครับตากไล่มาจนถึงกาญจนบุรีนะครับ แถวตาก แม่ฮ่องสอนนะครับด้านนี้ด้านตะวันตกนี่นะครับที่รับลมรวมทั้งภาคใต้ฝั่ง อันดามันนะครับแถวภูเก็ตระนองกระบี่นี่นะครับก็ ฝนจะตกชุกนะครับ ฝนก็ยังกระจายนะครับแล้วก็มีภาคกลางนะครับนี่คือข้อมูลวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับ พอวันที่สิบเก้าสัญญาณฝนน้อยกลับมาแล้วจะเห็นว่าปริมาณฝนเนี่ยเริ่มลดลงแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ สิบเก้ามิถุนายนน่าจะเป็นวันที่ฝนน้อยนะถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับก็คือฝนกระจายตัวน้อยนะครับก็จะมีบางส่วนทางด้านตะวันตกของภาคเหนือนี่นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกก็ยังตกเยอะอยู่นะครับ ในขณะที่ตอนกลางของประเทศเนี่ยเริ่มลดลงแล้วนะครับตรงนี้ลดลงแล้วภาคใต้ก็เริ่มลดลง ภาคอีสานก็เริ่มลดลงแล้วครับในวันที่ สิบเก้ามิถุนายนนะครับ ก็เริ่มที่จะจะจะมีฝนลดลงนะครับ แล้วก็พอวันที่นี่นะครับยี่สิบมิถุนายนนะครับฝนน้อยลงแล้วครับก็ เริ่มจะลดลงมาตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับแล้วก็พอวันที่ยี่สิบมิถุนาปรากฏว่า น้อยลงนะครับน้อยลงเกือบทุกภาคนะครับ จะมีเยอะหน่อยตรงริมขอบตรงนี้นะครับแถว ตากนะครับ แถวตากแถวโซนนี้นะครับ ที่เป็นตะวันตกของภาคเหนือนี่ครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ตะวันออกนะครับที่พอมีส่วน ในโซนอื่นเนี่ยลดลงหมดนะครับค่อนข้างจะจะฝนลดลงเยอะนะครับในส่วนของวันที่ยี่สิบนะครับ พอวันที่ยี่สิบเอ็ดก็เริ่มที่จะมีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็คือก็สลับพอเป็นเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเริ่มที่จะมีกลุ่มฝนนะครับ กระจายตัวอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศนี้นะครับของภาคเหนือด้วยนะครับแล้วก็ตอนกลางตรงนี้ไล่ลงมาจนถึงตะวันออกนะครับแล้วก็ในส่วนของขอบของภาคอีสานนะครับด้านตะวันออกของภาคอีสาน ก็เริ่มที่จะมีฝนเพิ่มเข้ามานะแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝั่งนี้ก็เริ่มจะมีฝนเข้ามานะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พอวันที่ยี่สิบสองก็ยังเริ่มเริ่มมีเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็คือถ้าดูจากโมเดลฝนจะหายไปประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองจะเริ่มกลับมานะครับเริ่ม เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็จะเห็นนะครับ มีสีเหลืองแดงเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือในส่วนของโมเดลนะครับ ก็จากตรงนี้ก็จะเห็นนะครับแถวอีสานด้านตะวันออกรวมทั้งอีสานใต้ลงมาเนี่ย รวมทั้งภาคเหนือทางด้านตะวันตกก็มีกลุ่มฝนมากขึ้นนะครับนี่คือข้อมูลวันที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ เป็นข้อมูลนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับก็จะเห็นว่าให้ท่านผู้ชมดูแนวโน้มฝนนะครับ ดูแนวโน้มฝนยี่สิบสี่ชั่วโมงฝนสะสมนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับดูภาพรวม วันที่สิบสี่วันนี้เนี่ยยังมียังคงมีกลุ่มฝนกระจายอยู่นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็พอ สิบห้าก็ยังมีนะครับสิบหกนี่เพิ่มขึ้นนะครับสิบหกเพิ่มขึ้นกระจายตัวมากขึ้นนะครับมีหลายพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ พอ สิบเจ็ด ก็เริ่มที่จะลดลงนะครับ สิบแปด ก็ลดลง สิบเก้า นี่เริ่มหายไปนะครับ ยี่สิบ นี่ก็หายไป ยี่สิบเอ็ด เริ่มจะกลับมานะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง เริ่มจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวต่อจากนั้นจะมาอัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นข้อมูลขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่นำมาเผยแพร่และสเกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ